Wi-Fi ช้า เน็ตอืด ดูหนังก็กระตุกกระตุก เล่นเกมก็ไม่มัน งั้นลองทำตามนี้ เน็ตมือถือกับเน็ต Wi-Fi อันไหนมันจะดีกว่ากัน แล้วเราเตอร์ที่มันแพงกว่า มันจะดีกว่าเราเตอร์แถมไหม อันไหนจริง อันไหนมั่วล่ะ ชาวเน็ตมักสงสัย เมื่อเชื่อม Wi-Fi ได้แล้ว แต่ทำไมยังเชื่อมใจเราไม่ได้สักที สวัสดีค่ะพบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee ใครๆก็อยากได้เน็ต Wi-Fi แรงๆกันใช่ไหมคะ ซึ่งในเน็ตเนี่ยเขาก็มีสารพัดวิธีที่จะทำให้ Wi-Fi แรงขึ้น เน็ตเร็วขึ้น แชร์กันอยู่เยอะแยะไปหมดเลย แต่อันไหนจริง อันไหนมั่วล่ะ วันนี้เรารวบรวม หก คำถามและก็ข้อเข้าใจผิดเกี่ยวกับ Wi-Fi มาบอกกัน ข้อแรก ถ้าสัญญาณ Wi-Fi แรงขึ้นจะทำให้เน็ตเราเร็วขึ้นจริงหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่จริงนะคะ เพราะว่าความแรงของ Wi-Fi กับความเร็วของเน็ตน่ะมันคนละเรื่องกัน แต่มันก็มีความเกี่ยวข้องกันนิดนึงนะคะ เพราะถ้าหากสัญญาณ Wi-Fi ของเราแรง ก็จะทำให้เราเล่นเน็ตได้ลื่นขึ้น ซึ่ง Wi-Fi ก็คือพาหะในการส่งสัญญาณสื่อสารกันของอุปกรณ์ สอง อุปกรณ์ เช่น เราเตอร์กับมือถือของเราความแรงของสัญญาณ Wi-Fi ก็หมายถึงสัญญาณที่อุปกรณ์ของเราได้รับจากเครื่องอื่นที่ส่งมาให้ อย่างเช่น ตอนที่โทรศัพท์มือถือรับจากเราเตอร์ ซึ่งก็จะดูได้จากที่มุมจอ ซึ่งถ้าสัญญาณแรง นั่นก็หมายความว่าอุปกรณ์ของเราก็สามารถรับส่งข้อมูลกับเราเตอร์ได้สะดวกขึ้น มันก็เลยจะเล่นเน็ตได้ลื่นขึ้น แต่ถ้าสัญญาณไม่ดีนะ เราก็จะเล่นเน็ตเราก็สะดุดไปด้วย แล้ว Wi-Fi น่ะก็ไม่ได้ใช้กับแค่อินเทอร์เน็ตนะคะอย่างเช่น ปรินเตอร์ที่รองรับระบบ Wi-Fi แบบนี้ก็เป็นการสื่อสารกันระหว่างคอมพิวเตอร์กับปรินเตอร์ โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต ซึ่งความแรงของสัญญาณ Wi-Fi มีหน่วยเป็นเดซิเบลมิลลิวัตต์ ในขณะที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตมีหน่วยเป็นเมกะบิตต่อวินาที ดังนั้นความเร็วของอินเทอร์เน็ตกับความแรงของสัญญาณ Wi-Fi จึงเป็นคนละอย่างกัน แต่เพราะเราใช้อินเทอร์เน็ตผ่าน Wi-Fi ประสิทธิภาพและความแรงของสัญญาณ Wi-Fi จึงมีผลกับการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเราค่ะ ส่วนความแรงของสัญญาณ Wi-Fi ก็ขึ้นอยู่กับระยะห่างด้วยนะคะ ถ้าอยากจะให้มันแรงขึ้น ก็ให้ขยับเข้าไปใกล้กับ Wi-Fi router เรามากยิ่งขึ้น ก็จะช่วยให้สัญญาณแรงขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าขยับเท่าไหร่ก็ยังไกลอยู่ดี หรือว่าอาจจะต้องไปทำงานในห้องที่อยู่ไกลๆ หรือว่ามีอะไรกีดขวาง ก็อาจจะต้องใช้ Wi-Fi Repeater หรือว่า Mesh เข้ามาช่วยโดยอุปกรณ์ทั้งสองอย่างนี้ทำหน้าที่เดียวกันเลยก็คือ ช่วยทำให้สัญญาณ Wi-Fi ที่ส่งจากเราเตอร์ของเราส่งได้ไกลขึ้นก็คือมันจะมาช่วยขยายสัญญาณค่ะ แก้ปัญหาเวลาที่เราอยู่ไกลจากเราเตอร์ หรือมีสิ่งใดๆมากีดขวางสัญญาณ แต่ทั้งสองอย่างนี้จะต่างกันที่รายละเอียดเล็กน้อยตรงที่ Wi-Fi Repeater จะทำให้สัญญาณปลายทาง drop ลงไปมากกว่า และครอบคลุมพื้นที่ได้น้อยกว่า Mesh ซึ่งแน่นอนว่าพอ Mesh ดีกว่า ราคาก็แพงกว่าเช่นกันยังไงก็เลือกตามความเหมาะสมนะคะ สรุปก็คือ ความแรงของสัญญาณ Wi-Fi กับความเร็วของเน็ตเป็นคนละเรื่องกัน แต่มันก็มีความเกี่ยวข้องกัน แล้วก็ส่งผลต่อการเล่นเน็ตของเราทั้งคู่ คุณผู้ชมหลายคนอาจจะเคยเห็นที่เขาบอกว่าให้เอากระป๋องมาตัด แล้วก็เอาไปห่อหรือว่าเอาไปวางไว้กับตัวเสาสัญญาณ Wi-Fi แล้วเขาบอกว่ามันจะทำให้สัญญาณแรงขึ้น อันนี้จริงไหม คำตอบก็คือ จริงค่ะ แต่มันก็จริงนิดเดียว
โดยปกติแล้วสัญญาณ Wi-Fi จะถูกส่งออกมารอบๆเสาสัญญาณ แล้ววัสดุของกระป๋องหรือแผ่นฟอยล์มีคุณสมบัติสามารถสะท้อนสัญญาณ Wi-Fi ได้ พอเราเอากระป๋องหรือแผ่นฟอยล์ไปบังสัญญาณที่กระจายไปที่อื่น ให้มันสะท้อนมาหาเรา ก็จะทำให้เราได้รับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีขึ้น แต่มันมีผลแค่นิดเดียวเอง ซึ่งวิธีที่ดีและง่ายกว่าก็คือปรับเสาหนึ่งเป็นแนวตั้ง และอีกเสาหนึ่งเป็นแนวนอน สัญญาณ Wi-Fi ที่ส่งออกมาจะได้ครอบคลุม
ซึ่งวิธีนี้มันก็ได้ผลแล้วก็ง่ายกว่าการใช้กระป๋องด้วยนะคะ ถ้าเน็ต Wi-Fi มันช้า เราก็รีเซ็ตเราเตอร์ซะเลย แล้วจะช่วยให้ Wi-Fi มันเร็วขึ้น จริงไหมนะ คำตอบก็คือ ไม่จริงค่ะ แล้วอาจจะทำให้ชีวิตเราลำบากกว่าเดิมด้วย
การรีเซ็ตเราเตอร์เนี่ยไม่ใช่การปิดเราเตอร์แล้วเปิดใหม่นะ ถ้าปิดแล้วเปิดใหม่จะเรียกว่า reboot ค่ะ แต่การรีเซ็ตก็คือการกดปุ่มรีเซ็ตที่ตัวเราเตอร์ ซึ่งการทำแบบนี้จะเป็นการล้างค่าทั้งหมดที่เราเคยตั้งไว้ กลับไปสู่สภาพเหมือนเพิ่งแกะกล่องออกมา แล้วพอมันล้างค่าออกไปหมด ก็อาจทำให้เราเชื่อมต่อตัวเราเตอร์ไม่ได้ด้วย อือหือ งานเข้ายิ่งกว่าเดิมอีก
ซึ่งปุ่ม Reset อะโดยทั่วๆไปมันก็จะอยู่ที่ด้านหลังของตัว Wi-Fi router นะคะ เขาก็เอาไว้ข้างหลังอะเพราะก็คงไม่ได้อยากจะให้เราไปกดอะไรมันบ่อยๆหรอก ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าไปกด Reset เพราะว่าเดี๋ยวก็จะลำบากทีหลัง แต่ทีนี้ถ้าไม่ Reset แล้ว Reboot ที่แปลว่าปิดแล้วเปิดใหม่ล่ะ อันเนี้ยช่วยไหม คำตอบก็คือช่วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การรีบูตเราเตอร์จะช่วยเรื่องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เช่น หนึ่ง เคลียร์หน่วยความจำของเราเตอร์ รวมถึงข้อผิดพลาดในการทำงานต่างๆ ที่มีการสะสมอยู่ในเราเตอร์ สอง เคลียร์ช่องสัญญาณ Wi-Fi ทุกครั้งที่มีการรีบูต เราเตอร์จะสแกนและเลือกช่องสัญญาณ Wi-Fi ที่ว่างอยู่ ช่วยให้เราใช้เน็ตได้เสถียรขึ้น สาม ช่วยป้องกันการโจมตีไซเบอร์ เพราะการรีบูตเราเตอร์จะทำให้การเชื่อมต่อเริ่มต้นใหม่ ส่งผลให้ ไอ พี address เปลี่ยน ซึ่งถ้าเครื่องของเรากำลังถูกควบคุมระยะไกล ก็จะเป็นการตัดการควบคุมนั้นได้ค่ะ
ฉะนั้นปุ่ม Reset กับปุ่ม Reboot มันคนละปุ่มกันนะคะ แล้วพอมาถึงตรงนี้ก็เลยมีคำถามอีกว่า อ้าว ถ้า Reboot แล้วมันดี งั้นอย่างนี้เราควรจะ Reboot บ่อยแค่ไหน คำตอบก็คือขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเลยค่ะ งั้นเอาเป็นว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ เน็ตมันอืดผิดปกติ หรือว่ามันช้ากว่าที่มันควรจะเป็น ก็ไปลอง Reboot ดูนะคะ และคำถามโลกแตกที่หลายคนก็มักจะถามกัน เน็ตมือถือกับเน็ต Wi-Fi อันไหนมันจะดีกว่ากัน
การจะบอกว่าเน็ตมือถือกับเน็ต Wi-Fi อะไรดีกว่า จริงๆ แล้วก็ต้องดูหลายๆ ด้านนะคะ เช่น ความเร็ว ความเสถียรของสัญญาณ และความสะดวกในการใช้งาน อย่างเรื่องของความเสถียรของสัญญาณ เน็ต Wi-Fi จะดีกว่า เพราะเน็ตมือถือรับสัญญาณจากเสาสัญญาณของผู้ให้บริการ ทำให้ความเสถียรของสัญญาณขึ้นอยู่กับเสานั้นๆ รวมถึงถ้าสภาพอากาศแย่ก็มีผลด้วยนะ แล้วในขณะที่ Wi-Fi สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะมาตามสาย แล้วมากระจายที่เราเตอร์ของเราอีกที ทำให้สภาพอากาศก็ไม่รบกวนสัญญาณเน็ตค่ะ และเรื่องของความสะดวก เรื่องนี้เน็ตมือถือสะดวกกว่าแน่นอนค่ะ เพราะเราจะใช้ที่ไหนก็ได้ ขณะที่ Wi-Fi ถ้าเราเตอร์ส่งสัญญาณไม่ถึง เราก็ใช้เน็ตไม่ได้แล้ว ส่วนเรื่องความเร็วก็ตอบยากมากค่ะ เพราะความเร็วของเน็ตมือถือต้องดูที่ว่าเราใช้เทคโนโลยี สี่จี หรือ ห้าจี ซึ่ง ห้าจี มีความเร็วสูงสุดถึง สิบ กิกะบิต per second เลยทีเดียว ในขณะที่ความเร็วของ Wi-Fi ขึ้นอยู่กับประเภทของเราเตอร์ว่าเราใช้ Wi-Fi ห้า หรือ Wi-Fi หก อย่าง Wi-Fi หก ก็จะเร็วสูงสุด เก้าจุดหก กิกะบิต per second แล้วนะคะ แต่ถ้าเอาแบบเทคโนโลยีล่าสุดอย่าง Wi-Fi เจ็ด ไปเลย นี่ก็จะมีความเร็วสูงสุดถึงประมาณ สามสิบ กิกะบิต per second เลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เราใช้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมน่าจะเคยเห็น Wi-Fi router ที่ราคาแพงๆ แล้วก็มีเสาเยอะๆ ใช่ไหมคะ หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ เสาเยอะๆ แบบนี้มันจะช่วยให้เน็ตมันเร็วขึ้นหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่เสมอไปค่ะ อาจจะทำให้เร็วขึ้น หรืออาจจะเร็วเท่าเดิมก็ได้ เพราะมันยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆด้วย
เสาเราเตอร์มีหน้าที่แปลงสัญญาณดิจิตอลจากเราเตอร์เป็นคลื่นวิทยุในย่านความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ หรือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ เพื่อสื่อสารกับอุปกรณ์ต่างๆ จะเป็นการสื่อสารแบบสองทางคือ เราเตอร์ส่งสัญญาณหามือถือ และมือถือก็ส่งกลับมาเหมือนคนคุยกัน แต่เสาของเราเตอร์ไม่ได้ส่งผลกับความเร็วของอินเทอร์เน็ตโดยตรง เพราะเรื่องนี้จะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตที่เราซื้อ และคุณภาพของผู้ให้บริการด้วย เช่น ถ้าเราซื้อแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต หนึ่ง กิกะบิต per second ความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงสุดที่เราใช้ก็จะใช้ได้แค่ หนึ่ง กิกะบิต per second แต่ว่าเสาเราเตอร์ก็ส่งผลในทางอ้อมด้านประสิทธิภาพในการใช้อินเทอร์เน็ตด้วยเหมือนกัน เช่น ความแรงของสัญญาณที่สูงขึ้น ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขึ้น มีความเสถียรของการเชื่อมต่อมากขึ้น เพราะกำลังส่งมากขึ้น แล้วก็ยังช่วยให้รองรับจำนวนอุปกรณ์ได้มากขึ้น ทำให้เชื่อมต่อได้หลายเครื่องมากขึ้น ซึ่งเราเตอร์ที่มีเสาสัญญาณเยอะกว่า ก็ย่อมมีราคาแพงกว่าด้วย ดังนั้นการเลือกซื้อเราเตอร์ที่เหมาะสมกับการใช้งานจึงจะดีที่สุด ถ้ามีอุปกรณ์ไม่เยอะ มีคนใช้ไม่กี่คน ใช้แค่ในบ้าน เราเตอร์สองเสาก็เหลือเฟือแล้ว แต่ถ้าเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหารที่มีคนเยอะๆ มีหลายอุปกรณ์ มีพื้นที่กว้าง เราเตอร์ที่มีเสาเยอะๆ ก็จะตอบโจทย์มากกว่า
ซึ่งอย่างในปีนี้มาตรฐานของ Wi-Fi ก็เข้าสู่ Wi-Fi เจ็ด แล้วนะคะ แน่นอนว่ามันก็จะทำให้เร็วขึ้นแรงขึ้น แต่มันไม่ได้การันตีว่าถ้าเราเอาอุปกรณ์ไปต่อเชื่อมแล้ว มันจะทำให้เน็ตเราแรงขึ้น นั่นก็เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความสามารถของอุปกรณ์ของเราด้วยว่า สามารถรองรับได้ถึง Wi-Fi เจ็ด หรือเปล่า ถ้าอุปกรณ์ของเรายังรองรับแค่ Wi-Fi หก มันก็ได้ความเร็วเท่าเดิมอยู่ดีค่ะ แล้วเวลาที่เราติดเน็ตบ้านน่ะ เขาก็มักจะแถม Wi-Fi router มาด้วยใช่ไหมคะ แต่มันก็ยังมีเราเตอร์ที่เขาขายกันตามท้องตลาดแถมราคาแพงกว่าด้วยอ่ะ แล้วเราเตอร์ที่มันแพงกว่า มันจะดีกว่าเราเตอร์แถมไหม จะว่าไปมันก็ดีกว่าค่ะ
เพราะเราเตอร์ที่แพงกว่าก็จะมีฟีเจอร์เยอะกว่า เช่น รองรับคลื่นความถี่เยอะกว่า จำนวนเสาที่เยอะกว่า หรือการใช้ประโยชน์จากเสาที่มีอยู่เยอะๆ ส่งสัญญาณไปที่อุปกรณ์เดียว ทำให้ใช้งานเน็ตได้มีประสิทธิภาพมากกว่า นี่ยังไม่นับคุณภาพของอุปกรณ์ภายในที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าด้วยนะ ดังนั้นเราเตอร์ที่แพงกว่าก็ย่อมดีกว่า แต่รู้ไหมคะจริงๆเราเตอร์แพงๆมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนหรอกนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานมากกว่า เพราะต่อให้มีฟีเจอร์เยอะๆๆๆแต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่มีประโยชน์ เสียดายตังค่ะ แล้วเราจำเป็นต้องโยนเราเตอร์ที่แถมมาทิ้ง แล้วซื้อใหม่เลยไหม อันนี้ก็ต้องดูที่การใช้งานนะคะ ถ้าเราใช้แค่คนเดียว ไม่ได้มีอุปกรณ์เยอะ เราเตอร์แถมมาก็ใช้ได้เหลือเฟือแล้วค่ะ
และคำถามสุดท้ายที่ชาวเน็ตมักสงสัย เมื่อเชื่อม Wi-Fi ได้แล้ว แต่ทำไมยังเชื่อมใจเราไม่ได้สักที อันนี้เอิญไม่มีคำตอบให้ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณซอสหอยนางรมตราแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ ไอทีและเทคโนโลยีดีๆเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ